ดาราสาวดัง เศร้า เผยแชทสุดท้าย เชฟหมีครัวกากาก จากประเด็น อาจารย์ตุล คมกฤชหรือว่าเชฟหมีครัวกากาก เสียชีวิตอย่างกระทันหันในวัย สี่สิบสาม ปี ด้วยภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน ท่ามกลางคนรู้จักคนดังหลายคน ร่วมแสดงความอาลัย อย่างล่าสุดดาราสาวดัง ได๋ ไดอาน่า ได้มีการโพสต์เฟซบุ๊กเผยภาพคู่ในอดีต พร้อมกับข้อความอาลัยด้วยบอกว่า ก็คุณนัดกับผมไว้ วันวาเลนไทน์ นัดเจอกันที่ระนองไง ทำไม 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 เชฟหมีคือเพื่อนสนิทที่สุดคนหนึ่ง คุณเป็นเพื่อนทางจิตวิญญาณของผม ต่อไปนี้ดึกๆอยากเสวนาปรัชญา จะโทรหาใคร ใครจะปนเปรอปลาทูให้ฉัน ตกใจ ช็อก สันติสุขที่เราสองคนตามหาว่าอยู่ไหน วันนี้เธอหนีไปตรงนั้นก่อนเลย บ๊ายบายนะเธอ รักและจะคิดถึงตลอดไป ปีที่แล้ววาเลนไทน์เราจัดงานศพให้ป๊า ปีนี้คุณให้ผมไปงานคุณ โคตรโหดเลย พร้อมกับเผยแชทที่เคยคุยกัน บอกว่าจะรดน้ำพรวนดินจิตเราบ่อยๆ แบบที่คุณสอนผมนะ อาจารย์ ทางทีมข่าว ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ